สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับและนี่คือรายการดูเพลินๆ EP ที่ 7 ครับ
555INFINITY
ใน EP ที่ 7 นี้นะครับเราก็ยังอยู่ในเรื่องของรูปภาพสุด perfect อยู่ครับผมทำไปใน 2 EP ก่อนหน้านี้ครับคือ EP ที่ 5 กับ 6 นะครับกระแสตอบรับดีมากครับเพื่อนๆหลายคนบอกว่าอยากดูอีกครับชอบชอบเอาอีกเอาอีกหามาอีกครับแน่นอนครับวันนี้ผมหามาให้จัดเต็มหลายสิบรูปเช่นเคยครับเรามาดูกันต่อเลยดีกว่านะครับว่ารูปภาพสุด perfect ที่ดูแล้วฟินกระจายฟินไปยังชาติหน้าฟินแบบปลาล่ำปลาเหลือนั้นมีอะไรบ้างครับวันนี้มาดูกันครับมารูปแรกมาครับ โอ้แอปเปิลครับที่ลูกเดียวนะครับมี2สีเลยแดงกับเขียวมันเป็นลูกครึ่งผสมได้อย่างไรครับเมื่อต่อไปเป็นไม้โปรเจคเตอร์ครับไอ้ไม้ครึ่งวงกลมที่เราเรียกนะครับขนาดพอดีกับหินข้างล่างเลยครับ มันสร้างพร้อมกันแน่ๆเลยครับเหรียญใส่ในช่องของรีโมทน่าจะเป็นรีโมทโทรทัศน์นะครับเป๊ะเลยว้าวอันนี้ข้าวว้าวน่ากินครับข้าวแบบนี้เสิร์ฟข้าวมาแบบนี้กินหมดจานแน่นอนครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับอันเก่านะครับน้ำหยดลงมาในรูของท่อน้ำทิ้งนะครับซึ่งพอดีเป๊ะอย่างไม่น่าเชื่อครับอันนี้เจอบ่อยแล้วนะครับโว้ snowman วู้ทำไมกระปั้นกลมขนาดนี้อันนี้ต้องใช้เครื่องแน่เลยครับไม่น่าใช้มือแน่กลมขนาดนี้เวอร์ไปนะครับช่องของโต๊ะพอดีกับแก้วเลยครับทำไปคู่กันไหมเนี่ยเอาแบบเอาไว้วางใส่แก้วเนี่ยไม่น่าจะ <laughs> แต่เป็นขนมครับก็โอ้ perfect มากปกติขนมไม่ค่อย perfect อย่างนี้ครับจะต้องมีแตกมีหักอะไรอันนี้แบบโอ้โหกลมเนียนสวยเลยครับแตงโมโอ้ไม่มีเม็ดเลยเนียนกริบสวย Photoshop ปะเนี่ยภาพดูแปลกๆนะครับแสงแปลกๆอันนี้เป็นน้ำแข็งที่เกาะอยู่ในที่เก็บเงินของต่างประเทศครับเก็บเงินที่จอดรถนะครับแบบ perfect เลยออกมาเป็นรูปเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับอันนี้เครื่องหมายติ๊กถูกที่ perfect ที่สุดในโลกที่เคยเจอครับด้านล่างเข้มข้างบนอ่อนแล้วก็แหลมด้วยว้าวเขียนได้ไงครับเนี่ยสุดเต่งครับอันนี้ Tic Tac ครับอุ้ยจะได้แถวกลางแถวกลางมันขย่นขึ้นมานิดนึงไม่งั้นเนี่ยตรงนี้สวยมากเลยนะครับว้าว ต่อไปก็เป็นอะโวคาโดเอ้าแล้วเม็ดไปไหนอะไม่มีเม็ดอะโวคาโดไรเม็ดครับอันนี้ <laughs> ก็สวยดีนะครับเฮ้ยนี่มันใยแมงมุมปะเนี่ยมันน้ำแข็งไม่ใช่เหรอน้ำแข็งเกาะกับใยแมงมุมหรือว่าอะไรยังไงครับของมันรูปสวยมากครับอันนี้เป็นกรวยเหรอที่เขาแบบโบกปูนที่กรวยเหรอช่องอันนี้ผมไม่แน่ใจรูปเหมือนกันนะมัน perfect อะไรยังไงนะครับนี่ก็กาแฟครับเก่งจังคุณทำกาแฟหลายอันแล้วนะเห็นไหมเป็นกาแฟเป็นชั้นๆแบบสวยงามมากนะครับว้าวอันนี้อะไรอ่ะขนาดของอะไรก็ไม่รู้ครับพอดีกับ iPad เลยครับ ถาดเหรอขนาดของถาดมั้งถาดรองอาหารอะไรอย่างงี้มั้ง เฮ้ยอู้ก๊อกน้ำเฟี้ยวจังน่าซื้อมาใช้ที่บ้านครับยิงมาเป็นเหมือนใยแมงมุมอะไรอย่างเงี้ยสุดยอดอันนี้ไอ้แล้วงูมันเลื้อยตามช่องอันนี้มันจงใจหรือมั้งคงเห็นเป็นร่องพอดีแค่ก็เลยเลื้อยตามช่องมาซะเลยอะไรอย่างงี้นะครับเฮ้ยรูปซ้ำเมื่อกี้ <laughs> พอดีผมเจอมาเขารวบรวมมาแบบนี้นะครับ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับข้ามไป รูปอื่น เฮ้ย กราบงามๆขอโทษจริงๆครับอย่าซ้ำอีกนะซ้ำอีกแล้ว เราตัดทิ้งไปดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นแฮมที่ตัดพอดีกับขนมปังครับผมไม่ซ้ำไม่ได้นี่ <laughs> อันนี้เขาตั้งใจตัดแหละแหมตัดตรงๆแล้วก็วางรอบๆอย่างง่ายๆนะอันนี้แหมไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับจิ๊กซอว์ใครจะไปต่อได้ครับสีแบบนี้เฮ้ยน่าสนใจน่าซื้อมาลองต่อดูโอ้ แล้วก็อันนี้น้ำแข็งเหรอเกาะหน้ารถแบบเนียนกริบเลยแทบจะแบบคุมรถทั้งคันเลยมองไม่เห็นตัวรถเลยเป็นแบบน้ำแข็งหมดเลยนะครับ ฮู้แซนด์วิชอะไรอ่ะเนียนกริบโหมันน่ากินมากครับเหมือนของปลอมเลยอ่ะเนียนกริบทั้งบนทั้งขนมปังทั้งไส้ข้างในเนียนหมดเลยครับโอ้โหขยันจริงๆครับพนักงานร้านนี้เรียงได้อย่างสวยงามครับก่อนร้านเปิดแน่นอนถ้าร้านเปิดนั้นเละนี่ อันนี้ยาสีฟันครับโอ้โหเปิดมาคอเกตเลยครับเปิดมาเป็นเกลียวสวยครับแหมเหมือนทำมาเลยนะเฮ้ยช่องขนาดพอดีแมวแถมมีหูด้วยนะให้หูออกจากข้างบนแบบไม่ได้ไม่ชนประตูอะไรอย่างงี้ครับโอ้โหคนคิดนี่สุดยอดครับ นี่ก็การเรียงผักธรรมดาก็สีใครสีมันอยู่แล้วครับไม่ได้เป็นระเบียบมากขนาดนั้นไม่ถึงกับ perfect นะรูปนี้ธรรมดาธรรมดา นี่เป็นโอ้ไอ้โดมอะคำโค้งของโดมครับตรงกับเงาเป๊ะเลยครับเหมือนว่ามันต่อกันมาเลยอ่ะก็เป็นจังหวะ perfect นะนี่เหมือนกันเงาของเรือมาตรงกับไอ้เจ้าแท่นเหลืองๆดำๆที่อยู่ที่ฝั่งนะครับมันเป็นจังหวะจุด perfect กันแหละเนาะแบบนานๆทีจะถ่ายได้อะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำแข็งที่เกาะที่โต๊ะปกตินะอันนี้ก็มันตกลงมาก็เป็นแบบนี้นะไม่ได้พิเศษอะไรธรรมดาอันนี้ เฮ้ยด้านในของกะหล่ำม่วงเป็นงี้เหรอครับว้าวน่าสนใจนะ ไม่เคยเห็นดูเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เรียงสีให้สวยงามทำไมมันมีเส้นเป็นตัดมาอย่างนี้นี่คืออะไรนี่เขาตัดกระดาษหรือว่าอะไรยังไงเอ๊ะมันดูเหมือนภาพหลอกๆไงไม่รู้ครับอันนี้ติ๊กแตกอันนี้ของจริงครับโอ้โหมีแถวหนึ่งอีกแล้วแหมมันต้องมีแถวหนึ่งตลอดเลยที่บิดเบี้ยวไปกับเพื่อนนะทำไมนะเสียดายจังนะนี่ก็เป็นขนมปังเอ๊ะรูปนี้เหมือนเคยไปแล้วใน EP ก่อนหน้านี้นะครับข้ามไปข้ามไปรูปซ้ำอีกแล้วทำไมเขาชอบทำรูปซ้ำมาเนี่ยผมก็ไปได้สแกนดูด้วยนะครับเฮ้ยนี่ก็รูปเดิมคุ้นๆแกะมาเหมือนไอติมเลยสักอย่างใช่ไหมมันเนียนกริบเลยไม่มีรอยหยิกหยักอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็ทำขนมปังโหพอดีถาดเป๊ะๆเลยครับได้จำนวนแบบเต็มไม่มีช่องว่างเหลือเลยครับโหพยายามจริงๆเลยเฮ้ย แอปเปิลทำเป็นรูปผีเสื้อเจ๋งอ่ะเฮ้ยน่าลองทำมั่งไงอย่างนี้สุดติ่งครับ อันนี้ก็เป็นแก้วกาแฟแก้วนมแก้วชาอะไรไม่รู้ครับเรียงออกมาแล้วก็ไล่สีให้สวยงามครับอันนี้เรียกว่าเป็นศิลปะมากกว่าตั้งใจทำนะ เหมือนกันอันนี้ก็ อะไรอ่ะดูไม่ออก พริกเหรอ ไม่รู้เหมือนกันแต่เรียงในกับตะกร้าแบบสวยงามมากนะครับนี่ <laughs> อะไรดูไม่ออกแล้วอ่ะเป็นผักหรือเป็นอะไรสักอย่างแน่ๆเลยครับมันก็ไม่ได้ perfect ขนาดนั้นคันนี้นะอันนี้คือการปอกอะโวคาโดได้อย่างเฟี้ยวเงาะกระเพาะแพะครับเอาแต่เปลือกออกมาครับจริงๆผ่าครึ่งแล้วแอบเอาเปลือกออกอะไรไม่ใช่อะไรแล้วก็แปะกลับไป <laughs> รู้อย่ามาเนียนโอ้อันนี้ perfect ของจริงครับวางจานชามช้อนส้อมมีดแบบเหมือนเป็นคนแบบช่าง perfect อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเต็มเปี่ยมเกือบล้นครับนี่พี่ก็พยายามจริงๆครับกะกลัวไม่คุ้มใช่ไหมครับแก้วหนึ่งต้องให้เต็มครับ ที่เก็บสตรอเบอรี่ครับ <laughs> ใช่ไหมอ่ะหรือมันพอดีกันพอดีมันดันรูปเหมือนกันมั้งนะไม่น่าใช่ที่เก็บสตรอเบอรี่นะครับหรือว่าฟองดูมะละกอพวกผักพวกสลัดผักเนี่ยอันนี้ปกติเมืองไทยก็มีเยอะแยะพวกตามสลัดบาร์ครับทำสวยๆแบบนี้นะอ่ะมาได้ครึ่งทางแล้วเป็นไงครับฟินกันไหมครับผมนั่งดูแล้วรู้สึกว่าฟินตามครับน้ำเดินเลยนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่ออีกครึ่งหนึ่งที่เหลือนะครับมาต่อครับก็จะเป็นการแกะซองของลิปมันนะครับซึ่งแกะออกมาพอดีเป๊ะตรงขอบๆเป็นสี่เหลี่ยมเลยเห็นไหมแกะแบบพยายามมากครับอันนี้ก็จะเป็นการแกะโยเกิร์ตครับคล้ายๆกันเปิดฝาออกมาครับซึ่งเหมือนจะเปิดไม่ออกเห็นไหมตัวโยเกิร์ตยังไม่ออกมาเป็นฝาชั้นบนอะไรอย่างนี้ครับแพนเค้กเนียนกริบ perfect แพนเค้กครับวันนี้ต้องบอกเลยครับสุดยอดกลมบล็อกตารางไม่มีปิดเบี้ยวเลยครับเฮ้ยเลมอนกลมแบบกลมแบบเป๊ะๆเลยอ่ะเฮ้ยปกติเลมอนจะแบบแบนๆหน่อยใช่ไหมนี่กลมเป๊ะเลยครับนี่ก็ไข่ดาวเรียงกัน6ฟอง7ฟองปกติอันนี้เวลามันชนกันมันก็จะแบบติดกันอยู่แล้วไข่แดงไข่แดงปิดเฮ้ย <laughs> ใครมันช่างวางครับลายรองเท้านี่เอามาตรงกับพื้นพอดีหรือว่าเป็นรองเท้าใสไม่แน่ใจนะครับโอ้มันก็เป็นพื้นสนามปกติมันก็ต้องตัดเส้นต้องตรงอยู่แล้วอ่ะแต่พื้นสนามไม่ตรงมันก็เบี้ยวใช่ไหมเตะบอลอยู่เอาเบี้ยวออกข้างอะไรอย่างงี้ครับแพนเค้กกลมจังทำได้ไงครับ พยายามดูตั้งใจอะครับพูดง่ายๆนะ ไปเป็นไอติมซึ่ง3ชั้นแบบ perfect และข้างบนก็เป็นโค้งเนี่ยคือรูปแบบในจินตนาการเลยนะครับไอติมนะครับ อะโวคาโดยักษ์ครับโอ้กลมบล็อกเลยครับสุดติ่งครับอันนี้ อ๋อ หมานอนในพรมแล้วลายเดียวกันเป๊ะเลยครับหาแทบไม่เจอครับเมื่อกี้ผมแอบงงเล็กน้อย <laughs> มันก็ไปตั้งไปนอนเนาะ อะไรอะไอ้มัฟฟินหรืออะไรที่เขาชอบกินกับกาแฟนะตรงขนาดปากแก้วพอดีเป๊ะครับ <laughs> และอันนี้เป็นสนามหญ้าที่โหตัดยังไงได้ขนาดนี้ครับทำยังไงครับใช้เครื่องแน่นอนครับอันนี้แต่แบบสวยมากจริงๆนะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนก็โยเกิร์ตอ่ะมันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นนะหรือว่ามันจะตั้งใจแบบโค้งเป็นโค้งที่ แบบพอดีแล้ว <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะจิ้มอะไรอ่ะดูยากอันนี้ดูยากเหมือนแบบเอาช้อนจิ้มลงไปในอะไรสักอย่างนูเทลล่าหรืออะไรไม่รู้นะครับน้ำแข็งเป็นก้อนสามเหลี่ยมเป็นรูสามเหลี่ยมครับเป็นได้ยังไงทำยังไง ก็เหมือนโดนตัดเนาะเป็นรอยมีดอะไรอย่างงี้นะครับ อะไรอ่ะดูไม่ออกเลยอ๋อเหมือนเป็นอาหารฝรั่งนะครับอันนี้น่าจะเป็นหมวดหมู่ของอาหารแน่ๆเลยครับผมบ้านเราก็ไม่ค่อยรู้จักด้วยนะอันนี้เหมือนสควิดเกมแน่เลยครับทำเป็นรูปปลาตัดออกมาเจ็บดูว่าแม่มันก็คนละอันกันแต่มันตรงกันพอดีนะครับติ๊กแตกอันเนี้ย perfect เขายังชั่วหน่อยกว่าจะเจออันอื่นนี่ต้องมีแถวดึงที่แบบมันบิดเบี้ยวกว่าเพื่อนนะครับนี่ perfect เลยเหมือนเดิมอันนี้เป็นน้ำแข็งที่เกาะอยู่ที่ป้ายครับลอกออกมารูปเหมือนกันเป๊ะครับฝาแฝดอันนี้นะครับโอ้เป็นราวจับบนรถไฟฟ้าครับก็ช่างถ่ายเนาะมุมแบบก็ยกกล้องขึ้นไปถ่ายแล้วก็ตรงพอดีเป๊ะนะครับจานแตกจริงปะเนี่ย <laughs> ทำไมแตกเป็นรูปทรงอย่างนี้เลยอ่ะ สวยจัง น้ำแข็งครับไม่ได้ perfect ขนาดนั้นแค่แบบมันก็เต็มๆมานะแต่ก็ด้านบนๆยังเละๆหน่อยถ้าบนๆแบบเรียบเนียนสวยนะเฟี้ยวเลยนะครับ แต่ต่อกาแฟอีกแล้วครับอู้แต่อันนี้แก้วสวยจังแก้วสวยหูกินขนาดนี้ตาค้างแน่เลยครับกินแก้วใหญ่นะครับพอดีนะ แล้วก็ให้รูปนี้ซ้ำอีกแล้วรูปหินนี้ว่าเคยเห็นอยู่หลายอันแล้วด้วยนะครับ2 EP มีหมดเลยมั้งเนี่ย <laughs> นี่ดีกว่าครับการเหลาดินสอครับเหลายังไงครับออกมาได้กลมบล็อกอย่างนั้นเลยเนียนจัง ทำได้ไงเนี่ยเอ๊ะงงโอ้ฟองของเบียร์เหรอมันขึ้นตรงๆตรงเดียวเลยมันไม่แบบมั่วๆเฮ้ยทำได้ไงน่ากินจังอันนี้ว้าวมะเขือเทศแล้วแบบเรียงสีด้วยนะเรียงแถวตรงไม่พอเรียงสีด้วยครับจากเขียวขึ้นไปแดงข้างบนนะสุดติ่งครับ อะไรอ่ะ ไม้แค่หูไม้จิ้มฟัน ไม้อะไรไม่รู้ดูไม่ออกครับแต่ว่าเป็นคนตั้งใจเรียงนะครับอันนี้เป็นโอ้โหนึกว่าปลาสลิดตอนแรกซองชาเรียงอยู่ในไอ้ที่กลมๆที่สวยงามครับเรียงแบบ perfect ครับ ดูไม่ออกอาจจะเป็นเหมือนไดฟุกุหรือเปล่าหรือว่าเคฟเค้กเหรอที่มันเป็นชั้นๆนะน่าจะใช่มั้งไม่รู้อันนี้ก็น่าจะเป็นขนมปังก็ทำเป็นปังธรรมดานี่ปกติครับเขาก็ทำเป็นค่อนข้าง perfect แบบนี้อยู่แล้วเวลาเขาทำนะก็สี่เหลี่ยม perfect บนล่างซ้ายขวาตารางง่ายๆครับ อุ้ยผมเคยลองทำคลิปอยู่วิดีโอนี้ทำยากทำไม่ได้จริงๆครับทำยากมากๆครับอันนี้เก่งมากทำได้ครับปิงเกิลครับให้รูปซ้ำเดี๋ยวป้าตีตายเลยเอารูปซ้ำมาทำไมนะฮะ ผมเองเนี่ยมันไม่เลือกก่อน <laughs> ฟองกาแฟอ๋อเหมือนหยินหยางพอดีแต่ก็ไม่ได้ perfect ขนาดนั้นแค่คล้ายๆครับแต่ก็ไม่เหมือนนะก็ถือว่าได้แต่ก็ได้ก็มองดูออกว่าเป็นหยินหยางนะ วาสลีนครับโอ้โหอะโลเวล่าด้วยเนียนกริบครับก็ปกติไหมอ่ะพอซื้อมาใหม่มันก็เปิดมามันก็เต็มนี้อยู่แล้วนะอ่ะหมดละมีประมาณนี้นะครับเป็นยังไงครับกับรูปภาพสุด perfect ในชุดที่3นี้นะครับก็ต้องบอกว่าแต่รูปก็ยังคงความฟินเหมือนเดิมครับคงความ perfect เหมือนเดิมคงความแบบว่าเฮ้ยไปถ่ายได้ช่วงเวลาที่เหมาะเจาะเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมดูแล้วฟินไปยันชาติหน้าคืนนี้นอนหลับสบายแน่นอนครับเหมือนเราได้ผ่อนคลายเลยนะดูรูปพวกนี้นะครับก็เหมือนเดิมรายการดูเพลินๆก็ตามใจเพื่อนๆครับเพื่อนๆอยากให้ผมเอาอะไรมาให้ดูอีกผมจะไปรวบรวมมาแล้วเอามานำเสนอเพื่อนๆแบบนี้นะครับขอเข้ามาได้นะครับพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเลยพี่ครับผมอยากดู ยานบินยานอวกาศเครื่องบินอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวผมจะไปพยายามหาตามสั่งของเพื่อนๆนะครับส่วนใครที่ขอเข้ามาแล้วอดใจรอนิดหนึ่งกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่เดี๋ยวได้ดูแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเพื่อนไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่จากผมนะครับไม่ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับรอดูว่ารายการดูเพลิน EP หน้าจะเอาอะไรมาให้เพื่อนๆดูอีกนะครับวันนี้ขอตัวไปนอนฟินก่อนนะครับดูภาพพวกนี้แล้วอยากจะนอนทันทีเลยครับไปนะครับสวัสดีครับ เฮ้ยจะรีบเร็วไปไหน <laughs> กำ